สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์นะคะ แม่เวียงสิแกะสะตอ
บ่มีแดดเนาะ
ผัดหมู แกะสะตอผัดพริกแกงหมู สะตอก็ฝักละ 12 บาท เม็ดก็ไม่ถี่ เม็ดห่างๆ 12 บาท เม็ดก็ไม่มี เขาก็มัดใส่กันไว้เนาะ เราก็ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกทีละฝัก ฝักหนึ่ง 12 บาท วันนี้ต้องได้ขึ้นไลฟ์ดึกแน่เลย ซื้อไปเอาผลไม้มา ทางไปยาก น้ำท่วมสกลนคร ทางไปลำบาก ได้คลานไปคือเต่า ก็เลยช้า ก็เลยได้กลับช้า ฝนตก ยังดีวันนี้มันหยุดให้ขายของอยู่ หยุดตกตอนบ่ายโมง แต่ก็ไปโปรยนิดหน่อยอยู่นั่นแหละ พอดีบ่าย 2 ได้ขายของ ขายบ่าย 2 มาถึง 5 โมงเย็น ก็พอดีเงาะหมด เหลือแต่มังคุด เหลือมังคุด เหลือมังคุดประมาณ 12 กิโล เพราะเรามังคุดเอามา 23 ขายไป 11 โล ก็ยังดีอยู่ ยังเห็นกำไรอยู่ หมดเงาะ มังคุดไม่หมด เป็นกำไร 200 ก็ยังดี ถ้ามังคุดหมดก็จะได้อีก 300 350 นี่แหละหมด ถ้าเราไม่ไป ถ้าลองกองไม่ทำเสียหาย มันก็ ป่านนี้ก็เห็นทุนแล้วล่ะ เห็นทุนแล้วก็กำไรก็คือเป็นซื้อของนั่นแหละ ซื้อเปล ซื้อทุเรียนกิน แล้วก็ซื้อหอยแครงกิน ได้ทุนเอากำไรไปกินก็ยังดีนะ ดีกว่าอยู่เปล่าๆ นะคะ FC เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ